เอาเดี๋ยวยังไม่มีรอบสองรอบสอง
มันดีมันดี
อ่า จากสี่เก้าขึ้นสี่สิบ
รู้ไหม
แกบอกว่าได้แน่
แถวหนึ่ง โต้งเนี่ยตดจีน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
สี่เก้าขึ้นสี่สิบ เอาหมื่นนัดเลย
โอ้ยฮาเมนฮาเมน เอา
ดีกว่าของไอ้โต้งเว้ยของอาชุกอ่ะ ดีกว่ายี่ห้อดีกว่าจำยี่ห้อไว้
เอาไปจำท่าไหนล่ะตอนเนี้ย
ของกูบ้านไอ้โด่งอ่ะของบ้านโด่งมันไม่ใช่ของเราดังดีกว่า
อันไหนอ่ะ